เจ้าก็ทายเนาะ คือ 6 บ่ค่ะ
เนี่ย
เลข 6 44
อะไรนะ
ได้เลข 29
กับอะไร
กับ 14 ครับ
อะไรนะ
14
กับ
29 เอ้ย 29 28
ฮะ
น่าจะเป็น 28
28
ครับผม
กับ
14
กับ 14 เนาะ
ได้ครับ
ป่ามือ หาสี่แต่ว่า
ขัดไปเลยเนาะ ได้ตัวไหน
เห็นเป็น 08
ได้ตัวไหน
บ่เห็น แนมเห็น แนมเห็นเป็น 08
หืม
08
ตัวไหนนะ
08
ตัวไหนเนาะ
08
ฮะ
ใส่เห็นอยู่บ่เนาะ เห็นเป็น 0
แล้วแต่ตา เออ สี่ตา เออ สี่ตาเดี๋ยวตัวไหน ผู้ลูก เสียง
ประมาณเลขเก้า
หืม
ว่าเลขเก้า เนี่ยเลขสองป้า ป้านี่เลขสอง
อ๋อ
เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่
ผู้เขาเห็นหุ่น
เนี่ยเลขสอง
เลขอะไรกับเลขอะไร
เลขสอง
เลขสองกับเลขอะไร หืม สองกับเลขอะไร
ป่าสองหรือสามเนี่ย
เนี่ยป่าบ่เห็น
<laughs>
น่าจะ44ค่ะ
อะไรนะ
44
ดูตรงไหน
เนี่ยอันนี้เลขสี่
น่าจะเป็น
อันนี้ก็น่าจะสี่เหมือนกัน44ค่ะ
อ๋อ
44ค่ะ
44
ค่ะ
มาจากไหนครับป้า
ยโสธรค่ะ
อ๋อทำไมถึงได้มากราบขอพรไอ้ขอเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ค่ะ
มาเสี่ยงโชค
ค่ะ
ได้เลขเด็ดไว้ยังไงป้า
เขียนโซ่ 644ค่ะ
อ๋อ644เนาะ
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่นะป้าเนาะ
ค่ะค่ะ เนาะได้กลับมาอีกเนาะ
<laughs> ได้ถ้าได้จะกลับมาอีก
ค่ะ